กูเก็บ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแนนพาเลาะนะครับมื้อนี้จะพาไปทำบุญอยู่วัดกุดแห่เนาะ วัดกุดแห่ที่วัดเพิ่นดังๆแหละที่ เอ่อเขาเจ้าไปขอหวยขอหยังถือสามงวดแล้วนะครับสามงวดแล้วมื้อนี้จะ พอดีก็พอถูกน้ำเพิ่นแหน่ก็เลยที่ไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญครับไปนี่แหละไปเบิดครอบครัวนี่แหละครับ ไปนำกัน
บ่าวแนนพาเลาะ
เลขผู้ถือหวยครับอยู่ข้างล่างนั่นแหละท่านแม่
ตายซะ ปาดรถ <laughs> มันบ่หน่อยเด้
พี่น้องครับเบิ่งรถมากคุณ หลายๆแต่ละมือนะครับแต่ละมือ
ฝนป๊อด
เลี้ยวซ้าย
พี่น้องเอ้ย
อยู่ให้อ้อยเด้อ
ขนาดนั้นก็เริ่มไม่มาเองมันก็เริ่มวันที่อะไรที่แปด
กำลังไล่ โอ้อ้อยใส่
เบิ่ง บรรยากาศรอบๆวัดครับหน้าวัด คนที่มามื้อนี้วันที่เท่าไหร่แม่
ที่สิบเก้า
สิบเก้า
วันที่สิบเก้าครับ
ขนาดวันที่สิบเก้านะ
เอ่อบรรยากาศของวันที่สิบเก้าด้วยครับนี่ เบิ่งภาพบรรยากาศ
มันบ่ขี่เข้าไปพุ่นก่อน
รอบวัดทางนี้ ครับ เป็นวัดป่าด้วยครับพี่น้องเอ้ย อยู่ กลาง ป่ามันป่ายางครับ ป่าอ้อย อะไร คนมาหลายมื้อนี้วันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่จุด จุดตรวจโควิดนะครับ ได้ไหมแม่ โอ้คน ซื้อซอยเพิ่นเลยทุกแผงเลยแม่ทุกแผงเลย <laughs> ซื้อครบหมดเลย <laughs> เดี๋ยวละแม่ลอตเตอรี่
แล้วพอ
เก็บไว้ใส่ละ
แล้วพอ
ให้พ่อ ได้จักใบเหรอ
หกใบติ
หกใบโอ้ขนาดพึ่งเข้ามา
เอาหกใบในแปดใบตัว
มันก็มีสามคู่
เอาก็เอาแปด
มีเท่านี้เจ้าเจ้าให้ไปสามอันนี้
<laughs> ครับเป็น บรรยากาศ ภายในวัดนะครับ บรรยากาศภายในวัดกุดแห่นะครับ โอ้คนหลายเลยพี่น้องเลย เป็นวัดป่าครับร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้ รอบๆ ว่ามี สถานที่ตรงไหนเนี่ยนะครับ ผมพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะ ลอตเตอรี่ขายดีเลยพี่น้องเด้อ ขายดีทุกแผง ตรงตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับไส้ใหญ่ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเบื้องไปเรื่อยๆ
อันนี้ค่ะ
มีโรงทานด้วยนะครับ
หยิบ
โรงทานครับโรงทาน
ได้หยิบได้ถวายแล้ว ได้ขัน
<laughs> สาธุ
มืดหยิบได้แล้วเหรอ
โรงทานข้าวต้มมัด
เอาเลยข้าวต้มมัดจ้า ลงทานจากข้าวต้มมัดจ้า กินไปกินไปเออใครได้กินก็กินไปก่อนใครไม่ได้กินก็อด อร่อยครับ มีบางเรื่องของ
ครับ ด้วยความไอ้ด้วยความศรัทธานะครับ ความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเขาก็พากันหลั่งไหลมาหลายนะครับพากันมาทำบุญ นะครับ ทำบุญตรงนี้ อยู่ข้างหน้าศาลานะครับทางเขา แม่เบิ่งนะแม่เห็นบ่ <laughs> คนหลั่งไหลมาหลายพี่น้องเอ้ยคนหลั่งไหลมาหลายจะมีพ่อค้าแม่ขาย เฮ็ดให้ชุมชนชุมชนเนาะชุมชนของเรามีรายได้ครับ มีรายได้ ค้าขายซอยกันยุคโควิดนะครับ เห็นบ่ครับ <laughs> เห็นตัวใดเนาะบอกกันเด้อ
ยังว่า กำลัง ใช่เราก็ชัดเจนก็บอกกันได้เด้อ
<laughs> เห็นตัวใด ฮะ ตัวไหนแม่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดบ่
สี่เจ็ดแปด
โอ้ในปากเพิ่นบ่ครับ
นี่เห็นไหมปาก
อืม
เห็นมองห้ามบ่
นั่งลงนั่งลงนั่งลงไทยสี่สี่เห็นเลย
เห็นบ่
สี่เจ็ดแปด เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แม่นสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
คือเห็นเจ็ดสอง
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ตามันเผา
ตาไฟตัน
ตาไผตามันเนาะ
รวมให้รวม
ตาเจ็ดสอง
เจ็ดแปดชัด
เจ็ดสองคือ
เพิ่น
ไทยเลยเนี่ย
เพิ่นเห็นไอ้ เจ็ดสองกับเจ็ดแปดเนาะ
เจ็ดแปดชัด
เจ็ดแปดสัตว์ ไปเฝ้าไปเบิ่งลอตเตอรี่บ่เนี่ย <laughs>
ไทยเจ้าเจ้าไทยสามแปด
ครับ
เลยบุ คุณน่ะสามแปดด้วยขนตา
เจ็ดวัดแต่แปดชัดเลย
ผู้ใดเห็นผู้ใดโทรมา
ว่าผู้ใดโทรมาเฮ้ย ได้แต่สี่เจ็ดแปดสามเจ็ดแปดนี่
เห็นบ่
เพิ่นว่าเจ็ดแปดเพิ่นครับ
เพิ่นว่าสิ
<laughs> เอาครับเจ็ดแปดครับ ครับ ผมก็พามาอีกมุมหนึ่งครับมุมหนึ่ง มุมเมื่อกี้นี่เพิ่นเห็นแล้วเจ็ดแปด คนกำลังหลั่งมาหลายพี่น้องเลย คนหลั่งมาหลายเรื่อยๆครับ ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ มาร่วมทำบุญ ในวัดกุดแห่ครับผม เดี๋ยว ผมขอ จบการถ่ายภาพ แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาไอ้ เมียเพิ่นไปทำบุญก่อนบัดนี้ พาเมียเพิ่นขอไปทำบุญนำเพิ่นก่อน ครับผม <laughs> พอแล้วแม่
เป็นวัดวะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเพจช่อง YouTube บ่าวแนนพาเลาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ